ทางอ้ายเพิ่นแนะนำชื่อเสียงกันก่อนเนาะชื่อว่าจังใด
เจ้า
กินนี่เลย
ສະບາຍດີ
เจ้าเจมปานี
ເຈມປານີ ເດີ້ເນາະ ນັກຮ້ອງ ຈາກອ່າຄ້າຍເພງ ທີ ເຄ ຊາວລາວເນາະ
เจ้า
ມື້ນີ້ເປັນມື້ທຳອິດທີ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມເນາະ ອ່າ ດີໃຈດີໃຈ
เจ้า เป็นจังใดความรู้สึก
ໂອ້ ຕື່ນເຕັ້ນ
ตื่นเต้นหลายบ่
ອ່າ ຕື່ນເຕັ້ນ ແຕ່ວ່າສຳຄັນກໍດີໃຈເນາະທີ່ໄດ້ ອອກອ່າໄລຟ໌ສົດຕອນນີ້
เจ้า เจ้าเนาะขอบใจเช่นเดียวกันเนาะอ้าวผู้ถัดไป
เจ้าอ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้กะมาพบมาพอเนาะสบายดีอ่าพิธีกร
เจ้าสบายดีอีกเทื่อนึง เจ้
สบาย
เฮาเนาะน้อง
าสบายดี
ดี
เจมส์แล้วก็
อีกเทื่อนึงกันแล้วกัน
ສະບາຍດີ
มือคีย์บอร์ดสุดยอดเลยเนาะ
เนาะ เจ้า
เจ้ากามาพบมาพอกันอีกเนาะกะกะบ่มีสิ่งใดเนาะก็คือเก่าเนาะอยากแนะนำอีก
แม่นแล้ว
น้อยหนึงเนาะเพราะว่างานคอนเสิร์ตของพวกเฮานะมันอ่าเฮามา
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ
อ่าแม่นอีกสองมื้อเนาะ สองสามมื้อเนาะ
ອ່າ ແມ່ນໆໆ
เจ้า
แต่ว่าเวลาเนาะขอเลื่อนไปเป็นเวลาสิบเจ็ดโมงเนาะของวันที่ยี่สิบห้าถึงพุ่นแหละอ่า
ขอเลื่อนอีก
อ่าสาวสองบ่เนาะแปดโมง สามโมงเนาะ
ອ່ະ ເອີ ສາມ ໂມງ ສາມໂມງ ສາມໂມງ
สามโมงสามโมง
เจ้าจะลืมเนาะติดตามเบิ่งติดตามชมเนาะการไลฟ์
ອ່າ
เจ้า
สดถ่ายสดต่างๆเนาะโดยเฉพาะกับแม่นทางเทปบันทึกภาพของมาริมาเฮาเนาะเพิ่นก็จะเอามาออกทวนคืนอีกเนาะฉะนั้นแหละฝากๆอีกเทื่อนึงเนาะทางมิตรฮักแฟนเพลงแฟนรายการเฮาที่อยู่อาที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้หรือว่าเบิ่งย้อนหลังเนาะเจ้าเบิ่งย้อนหลัง
เจ้า เจ้า
ถ้าว่าผู้ใดมีน้ำใจอย่าลืมเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละสิบผู้ละซาว
เจ้า
อ่าเพื่อเป็นการประกอบส่วนอ่าช่วยเหลือศูนย์ฟื้นฟูคนพิการของเฮาเพราะว่ายังขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่ว่ายังอ่าต้องการความช่วยเหลือ ต้องการความฮักต้องการความอบอุ่นจาก
ແມ່ນ
มิตรฮักแฟนเพลงอ่าภายในประเทศต่างประเทศเนาะอย่าลืมเบอร์โทรติดต่อสอบถามได้เนาะเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เนาะแล้วพร้อมด้วยสมุดบัญชีเงินฝาก
เจ้า เจ้าแล้ว อยู่เทิงหน้าจอเลยเนาะพร้อมด้วยบัญชีกันเลยเนาะอ่าถ้าเราบ่ท่านใดยังบ่ทันได้สนใจก็อ่า
เจ้า
กลับย้อนคืนไปฟังอีกก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าคลิปไลฟ์สดของพวกเราแต่ละมื้อก็อาจจะบ่ได้ลบ
เจ้า แม่นอืม เบอร์โดยโดยโดยเจ้าเบิ่งคืนได้
เนาะอาจจะบ่ได้ลบเอ่อกลับไปฟังคืนอีกก็ได้เนาะ
เจ้าอืม
อ่ามีหยังอีกบ่ที่ว่าจะเว้าสู่พี่น้องฟังอีก
เจ้าเนาะ และเจ้าแล้วก็อีกอ่าน้องเจมส์เฮาก็เป็นผู้หนึ่งเนาะที่ว่ามื้อนั้น
เจ้า
อาจะได้เข้าร่วม
ເຈົ້າເຈົ້າ
อ๋อ
เพื่อเป็นการประกอบส่วนกับว่าแม่นเนาะ
ແມ່ນໆ
เจ้า
ประกอบส่วนอ่าในงานคอนเสิร์ตมื้อนั้นวันศีสาเนาะน้องมีหยังบ่อยากฝากอ่าเกี่ยวกับงานพิเศษพิเศษของวันที่ยี่สิบห้าเฮา
เจ้า เจ้ามีหยังบ่
ອ່າก็ ເຈມເອງກໍ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ອ່າ ໃນງານມື້ວັນທີ ยี่สิบห้า ເນາະ ກໍ ດີໃຈເນາະ ອ່າ ແລະຢາກຝາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອ່າ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຕ່າງປະເທດຫຼືໃນປະເທດເນາະ ເຮົາເປັນຄົນລາວນຳກັນເນາະ
เจ้า
เจ้า
ອ່າ ຊ່ວຍຊຸກຍູ້ຊ່ວຍກັນເນາະ ເພື່ອລະດົມທຶນສ້າງສູນຝຶກວິຊາຊີບໃຫ້ກັບ ຄົນ ພິການເນາະ ໃຫ້ຄົນ ພິການ
เจ้าเจ้า แม่นแม่นแม่น
การ
ມີໂອກາດໄດ້ສູ້ຊີວິດຄືຄົນ
เจ้าทั่วไปเนาะโอ้สุดยอดเลยตบมือให้โบ
ທົ່ວໄປ ເນາະ ອ່າ
เจ้าขอตบมือเนาะ
ตัวนี้ครับนี่สุดยอดหลายเนาะ สุดยอดแล้วก็อีกอันหนึงเนาะฝากฝากอีกเนาะสำหรับน้องเจมส์เฮากะคันสิว่าเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วตอนนี้เนาะตอนนี้น้องกะกำลังที่ว่าจะอ่า ເຂົ້າຫາຫຼາຍໆກິດຈະກຳວ່າຊິສາ ເ ພື່ອອີຫຍັງເພື່ອເປັນການຊ່ວຍເຫຼືອ
เจ้า
ຊ່ວຍ ເຫຼືອ
ທຸກໆ ຝ່າຍທຸກໆດ້ານເນາະແລ້ວນ້ອງກໍຍັງຈະຕໍ່ໄປເນາະຕໍ່ໄປແຕ່ເວລານີ້ເປັນຕົ້ນໄປວ່າຊິສານ້ອງກໍຈະເຂົ້າສັງກັດທາງຄ່າຍທີເຄແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍທາງກຸ່ມສິລະປິນສະມາຄົມ ວັດທະນະທຳລາວ ບັນດາ
ເຈົ້າ
ເຈົ້າ
ເຜົ່າເນາະແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍສະມາຄົມຄົນພິການເນາະ
ແມ່ນ
ເຈົ້າ ສະນັ້ນແຫຼະການເຄື່ອນໄຫວຂອງນ້ອງຫຼືວ່າທີມງານຂອງພວກເຮົາເນາະກໍມີຫຼາຍຈຸດເນາະບໍ່ວ່າຈະເປັນພາຍໃນປະເທດຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າທັງອ່າປະເທດອ້ອມຂ້າງຂອງພວກເຮົາເນາະອັນນີ້ພວກເຮົາກໍມີຈະມີກິດຈະກຳເພື່ອເອົາ
ເຈົ້າ
ແມ່ນ
ວັດທະນະທຳເຮົາໄປເຜີຍແຜ່
ໄປເຜີຍ ແຜ່
ໃຫ້ ອ່າໃຫ້ຊາວໂລກໄດ້ຮູ້ໄດ້ເຫັນວ່າປະຫວັດຄວາມປະຫວັດຄວາມເປັນ ມາຂອງ ວັດທະນະທຳລາວເຮົາ
ຄວາມເປັນ ມາ
ແມ່ນ
ເຈົ້າ
ນະແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍສຽງເພງເນາະຝາກຝາກເด้อສຳລັບນ້ອງເຈມເຮົາເນາະຝາກຝາກໄວ້ ເນາະ
ເຈົ້າແມ່ນ ແລ້ວເນາະ
ໂດຍ
ອ່າຫຼາຍໆທ່ານ ເຈົ້າ ຫຼາຍໆທ່ານກໍອາດຈະຮູ້ໆກັນແລ້ວເນາະວ່າເພາະ ວ່າເຈມ ເຈມປານີເນາະ ມາ ແຕ່ຄ້າຍ ທີ เค ແມ່ນບໍ່
ຝາກຝາກເด้อ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ທີເຄ ເຈົ້າ
ເຈົ້າ ແມ່ນລະ
ຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ທາງອ່າເຈມປານີກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປ
ອ່າ
ອ່າ search ເບິ່ງທາງ ຊ່ອງ YouTube
ທາງ ທາງທາງ YouTube
ແມ່ນ ສາມາດ ຕິດຕາມຜົນງານເນາະທາງ YouTube ທີ ເຄ ຊາວ
ແມ່ນບໍ່ ເຈົ້າ
ທີເຄ ສາວລາວເນາະ ຫຼືວ່າສ່ວນຕົວບໍ່ມີບໍ່
ລາວ ແມ່ນ
ສ່ວນຕົວ ມີບໍ່
ມີມີ ຊ່ອງສ່ວນ ຕົວກໍມີ
ເອົາສ່ວນ ເອົາສ່ວນຕົວບໍ່ ແບບແບບ ຜູ້ສ່ວນຕົວຢາກເຂົ້າເດ້ຊັ້ນ
ຝາກ ສ່ວນຕົວ
ອ່າ ສ່ວນຕົວກໍ ມີ ອ່າ ຊ່ອງ
ເຈົ້າແມ່ນ ແລ້ວ ສ່ວນຕົວ ກໍໄດ້
ເນາະ ແບບຄົນ ສ່ວນຕົວຢາກເຂົ້າກໍມີ
ອ່າ
ແມ່ນ ແລ້ວ
ໄດ ้ ຜູ້ທີ່ວ່າສ່ວນຕົວກໍມີ ເດ້
ອ່າ ສາມາດຕິດ ອ່
ເ ຈົ້າ
າ ສາມາດ ຕິດຕາມໄດ້ທາງ Facebook ເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ອງ YouTube
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຫຼືວ່າ ຜູ້ໃດຢາກຟັງສຽງເນາະແມ່ນບໍ່ນ້ອງ
ອ່າ
ເຈົ້ າ
ເອົາເອົາ ສຽງເອົາສຽງສົດໆກ່ອນ ບໍ່ເນາະ
ເອົາ ສຽເອົາສຽງສົດ ເອົາສຽງສົດ ກ່ອນບໍ່
ເອີ ເພາະວ່າແມ່ນແມ່ນເອົາ ເສຍງສົດກ່ອນ ซักก่อนค่อยเว้าต่ออีกเนาะ
ເພາະ ວ່າ ເຈົ້າແມ່ນແລ້ວເນາະ
ອ່າ
เอาฝากฝากซะน้องเอาให้น้องเจมเฮาฝากเสียงก่อนจะได้เอ้ออาจารย์แพงมานี่คือมายองมายองยังกระดักกระโดดเด้พัดสิว่า
ໄດ້ໄດ້
ເອົາເອົາເພງ ຫຍັງ ກໍໄດ້ເນາະ
เสียงคือบ่ให้ฟังเด้พัดสิว่าเอาสดๆ
ອ່ າ
ເຈົ້າ
เนาะเอาเพลงหยัง
ເຈົ້າ
ເອົາເພງທີ່ຖະໜັດ
ອ່າ ເອົາເພງຮ້ອງສົດຫຼືວ່າໃສ່ອັນ
บ่ห้องสดรู้แล้ว จับไมค์สดๆรู้ได้เนาะเอาเพลงหยัง
ອ່າ
ເອົາເພງຫຍັງ ເພງທີ່ ເພງທີ່ ເຈມຖະໜັດເນາະ
เอาคึกๆหน่อยหนึงเด้อ
ອ່າ ເພງຖະໜັດ ວະ
ຮ້ອງ ສູ່ພີ່ນ້ອງ ຟັງກໍໄດ້
มื้อเช้าบอกหรือว่ามื้อแลง
ເອົາ ທຳດີ ບໍ່ມີຄ່າ ຊະ
เห็นเพิ่นลองเนาะเอาแทมนี้บ่มีค่าเนาะเนาะ
ອ່າ
นะเมื่อกี้บอกจัดไปเลยอ่า
ດີບໍ່ມີ ຄ່າເນາະ
ອ່າ
ไม่มอบให้เลยเนาะ
ເຈົ້າເນາະ ອ່າ ບັດນີ້ໄປຟັງສຽງຈາກອ່າເຈມປານີ ກ່ອນ
ມອບ ໃຫ້ນ້ອງ
อ่า
ເນາະເພງ
ກັນເພງ
เจ้า
ທີ່
ໜຶ່ງກັນແລ້ວ ກັນເດີ້ ເນາະ ທຳດີບໍ່ມີ
ມາຟັງນຳກັນ ເດີ້
อ่าเชิญ
ຄ່າ ສັ້ນໆຊຶ້ງໆໄວ້ກ່ອນເນາະຊ່ວງນີ້ ອາດຈະເລີ່ມກົດໄລກົດແຊກັນແລ້ວກັນເດີ້
เจ้าคอมเมนต์เข้ามาเด้อเนาะขอกันเข้ามาทางอ่ารายการของพวกเราเนาะตอนนี้เราลองสดให้ฟังเลย
ເຫຼືອໃຈ ທີ່ອ້າຍໄວ້ໃຈນ້ອງນາງ ທຸ່ມເທໃຫ້ນ້ອງທຸກຢ່າງ ຫວັງສ້າງຮັກເຮົາໃຫ້ດີ
โอ้โหสุดยอด
ຫ າເງິນສ້າງຕົວ ຫວັງຢູ່ກິນຕະຫຼອດຊີວິດ ຢູ່ຫ້ອງເຊົ່າຮ່ວມກັນຫຼາຍປີ ບໍ່ຄາດຈະມີແນວຄິດປ່ຽນຜັນ หาเงินเท่าใดส่งให้ทุกเดือน ความหาเขาเริ่มขาดเคลื่อน สะเทือนหัวอกสถาน ผัวไปหาเงิน หวังสร้างครอบครัวเงินสาน บอกคิดว่าเมียอยู่บ้าน จะประหารด้วยการมีสู้ มาถึงวันนี้ ความหักมาพังทลาย น้องเปลี่ยนไปมีสายใหม่ จากหนึ่งใจเป็นสองยอดสูง ได้ยินข่าวข่าวทุกเรื่องราวบ่อยากขับผู้ ผู้หญิงหลายใจหลายสู้ ดังวันทองอยู่ในนิยาย เหลือทน หน้ามนเหตุกันได้หนอ ความอดทนเกินคำว่าพอ หมดแล้วละเนาะบ่เหลือเยื่อใย ได้เห็นคาตา อุลาไอแทบบ่ไหว เคยเป็นดังยอดดวงใจ วันนี้เปลี่ยนไป เป็นของคนอื่น
อ่าขอความคิดเห็นออกมาเลยเนาะว่าน้องเจมส์เฮาเป็นจังได๋สำหรับเสียง
อ่าฟังฟังนี่เด้ อเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ
ว่ายังสั่นยังตื่นเต้นอยู่เนาะเสียงก็สิแบบ
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ
<laughs> อ่าบ่ว่ากันเนาะอ่าเพราะว่าคือว่าแหละทุกๆคนมันก็ต้อง อ่าตามสิเข้าแก็บเข้าเกียร์เข้าห้องเข้าห้อย <laughs> เพราะว่ามาฮอดจับจูดกันโลด
มาถึงวันนี้ ความหักมาพังทลาย น้องเปลี่ยนไปมีสายใหม่ จากหนึ่งใจเป็นสองยอดสูง ได้ยินข่าวข่าวทุกเรื่องราวบ่อยากขับผู้ ผู้หญิงหลายใจหลายสู้ ดังวันทองอยู่ในนิยาย เหลือทน หน้ามนเหตุกันได้หนอ ความอดทนเกินคำว่าพอ หมดแล้วละเนาะบ่เหลือเยื่อใย ได้เห็นคาตา อุลาไอแทบบ่ไหว เคยเป็นดังยอดดวงใจ วันนี้เปลี่ยนไป เป็นของคนอื่น
ຂໍສຽງຕົບມືແດ່ ອ່າ ສຸດ ຍອດສຸດ
ອ່າ ຈົບໄປເນາະ ໜຶ່ງຜົນງານເພງມອບໃຫ້ເດີ້
ເຈົ້າເນາະ ກໍເປັນບົດເພງຊຶ້ງໆເນາະ ເພງ ໜຶ່ງ
ອ່າ ແມ່ ເນາະ ທຳດີບໍ່ມີຄ່າເນາະ ຕ້ອງຂໍ ອະນຸຍາດຈາກອາຈານວຽງໄຊເນາະ ອ່າ ທີ່ນຳເອົາຜົນງານເພງເພິ່ນມາຮ້ອງໃນມື້ ນີ້ເນາະ
ເຈົ້າ ເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າ ແບບອາລົມທີ່ ເພງດີເນາະ ແບບ ວ່າ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ
ເນື້ອຫາກັບຜູ້ຮ້ອງບົດບາດ ອ່າ ຕ່າງໆໄດ້ເວີຍ
ເຈົ້າ
ເນາະ
ແມ່ນ ແລ້ວ
ສົງໄສ ບໍ່ແມ່ນມີ ອ່າ ບໍ່ບໍ່ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຕິ ມີແຕ່ເນື້ອເພງທຳມະດາຊື່ໆຕິ
ອ່າ ແມ່ນ
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຕິລ່ະ ເບື້ອງໜ້າເບື້ອງຫຼັງ <laughs> ເຈົ້າເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງຂອງເພງເນາະ ອື
ອ່າ
ເຈົ້າ
ມ
ອ່າ
ເຈົ້າ ເດອ້າວ ມ່ວນຫຼາຍ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມ ຮູ້ສຶກ
ເນາະ ອ່າ
<laughs> ອ້າວ ຝາກຕ້ອນໃຫ້
ຮູ້ສຶກ ວ່າຕື່ນເຕັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ
ຕື່ນເຕັ້ນໜ້ອຍ ໜຶ່ງ
ຍັງຕື່ນຢູ່ ບໍ່ຍັງຕື່ນ ໄຫວເອົາ ອີກເພງໜຶ່ງ
ແມ່ນ ຕື່ນ
ຕື່ນຢູ່ບໍ່
ບໍ່ໃຊ່ຄັນ ຕື່ນ ອີກເພງໜຶ່ງ ບໍ່
ຕື່ນເຕັ້ນ ໜ້ອຍ ໜຶ່ງ
ໂອ້ ຄັນວ່າຕື່ນ ນີ້ກໍຍັງເອົາ
ອ່ າ
ຕ້ອງ ເອົາຕ້ອງ ຕ້ອງເອົາແບບແບບບໍ່ຕື່ນບາດນີ້ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນ ບໍ່ຕື່ນ ໃຫ້ບໍ່
ເອົາອີກເພງ ໜຶ່ງ ເອົາແບບ ບໍ່ຕື່ນ ເຮັດຈັ່ງໃດ
ອ່າ
ຕື່ນ
ໄດ້ໄດ້ ໄດ້ໄດ້ເນາະ
ເຈົ້າ
ມັນຊຶ້ງນີ້ ມັນຕື່ນເລີຍເນາະ ແບບ
ໄດ້
ອ່ າ
ວ່າມັນເ ສົ້າໆ ເຫງົາໆ ເອົາແບບບໍ່ ຕື່ນເນາະ
ແມ່ນ ແລ້ວ ເນາະເອົາແບບ
ອ່າ
ຂໍ
ອ່າ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່
ອ່ະ
ຢ່າລືມ ເນາະຜູ້ໃດຢາກ
ນຂໍມ
ຂໍ
ຟັງ ເພງຫຍັງກໍຂໍ
າ
ອ່າຕອບ ຕອບກ່ອນກໍໄດ້ ເນາະ
ມາໄດ້ ອ່າ ເພງຫຼົງຮັກເມຍເຂົາ ວ່າຊັ້ນ
ຫຼົງຮັກເມຍ ເຂົາ
ອໍ ນີ້
ອ່າ ຈັດໄປເລີຍ ອາຈານດົນຕີ
<laughs> ເຈົ້າ
ເອົາໃຫ້ເລີຍ ເນາະ ໃຫ້ ເລີຍບອກ
ເພິ່ນເນາະ ອ່າ ຫຼົງຮັກເມຍເຂົາເນາະ ມອບໃຫ້
ເອົາເນາະ ຈາກນ້ອງເຈມ ເນາະ ເຈົ້າ
ດຽວ ຈັດໃຫ້
ອ່ະ ອ່ະ ອີກເພງໜຶ່ງກໍແລ້ວກັນເດີ້
ໄດ້ໄດ້ ໄດ້
ເຈົ້າ ໄດ້ໄດ້
ຕົວນີ້ເອົາແບບ ອ່າ ບໍ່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 ໃຫ້ຕື່ນອັນ
ບໍ່ໃຫ້ຕື່ນເຕັ້ນ
<laughs> ບໍ່ໃຫ້ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ໃຫ້ຫາຍ ຕື່ນເຕັ້ນເຮົາ ຕ້ອງເຕັ້ນວ່າຊິຊະ
ອ່າ ໄດ້ໄດ້ໄດ້ເອົ້າ
<laughs> ເຈົ້າ
ມອບ ໃຫ້ແບບ ຈັງຫວະ ໂຈໂຈໜ້ອຍ ໜຶ່ງ ອ່າ
ຕ້ອງ ເຕັ້ນໄດ້ ຕົວ ນີ້ເຕັ້ນໄດ້ ເດີນ້ອງ ອ່ າ ເຕັ້ນໄດ້ຕອນນີ້
ອ່າ ຢ່າລືມຟ້ອນນຳກັນເດີ້ ເນາະ ອ່າ ຜູ້ທີ່ຢູ່ທາງບ້ານເນາະ
ເຈ້ າເນາະ ເຈົ້າ
ໂອ້ ຄົນຂ້າງໆນີ້ກໍຊິຟ້ອນເຊັ່ນດຽວກັນ ເນາະ
ເອີກະ ຊິໄດ້ມ່ວນບໍ່ໄດ້
ອ່າ
ເຈົ້າແມ່ນ
ເມື່ອວານ
ຟ້ອນໄດ້
ແລ້ວ
ນີ້ມ່ວນໄດ້ຟ້ອນເมิดอยู่นั่นแนวนี้ได้
ອ່າ ຟ້ອນຟ້ອນ ຟ້ອນເລີຍເ
ແມ່ນແລ້ວ ມ່ວນ
ເອີ
ນາະ
ຫຼາຍ
ມັນຈະບໍ່ ຕື່ນເຕັ້ນ
ນັກຮ້ອງນັກ ຮ້ອງກໍຕ້ອງສະແດງອອກມາເລີຍວ່າມັນມ່ວນຂະໜາດໃດ
ເອົາ ມອບໃຫ້ເດີ້ ຫຼົງຮັກເມຍເຂົ າ
ເອີ ອ່ະອ່ະບໍ່ໄດ້ມີຕີຕົວຈິງບໍ່ມີຕີ
ຫຼົງມັກເມຍເຂົາບໍ່ໄດ້ຮັກເມຍເຈົ້າໄດ້
ເອົ້າ
ອ່າ
<laughs> ໂອ້
ອ່າ ວ່າເລ່ນວ່າ ເລ່ນເນາະ
ເຫັນ ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນ ເມຍອາຍ ແຕ່ວ່າເມຍເຂົາ ພຸ້ນ
ອ່າ ເປັນ ອ່ າ
ຫຼິ້ນໄດ້ຫຼິ້ນໄດ້
<laughs> ເฮ้เฮ้
ອ່ະ ຊິບໍ່ຢືນເຕັ້ນເລີຍບໍ່ນີ້ ອໍ ຢືນບໍ່ໄດ້ເນາະ
ນັ່ງເต้นก็ได้
ຫຼົງຮັກງາມງອນເຖິງຮູ້ມາກ່ອນ ວ່າເຈົ້າມີຜົວ ປັກຈິດປັກໃຈຮັກຈົນເມົາມົວ
เมียเขาเด้อเมียเขาเด้อ
ຄິດຢາກ ຖອນ ຕົວ ຄືຊິບໍ່ທັນ
เฮ้เฮ้
ຜູ້ສາວມີຜົວ ຫຼຽວເບິ່ງມຸມໃດ ກໍສວຍລາວັນ ຫົວໃຈສະເທືອນ ແຂ້ງຂາຈົນສັ່ນ ເມື່ອແຈ່ມຈັນສົ່ງສາຍຕາມາ ຢາກເຂົ້າໄປຫາ ຢ້ານຄົນເຂົາດ່າ ວ່າເຮົາມັນຊົ່ວ ຢ້ານຖືກລູກປືນຂອງຜູ້ເປັນຜົວ ບໍ່ກ້າເຮັດຊົ່ວ ຄືຄິດເອົາໄວ້
บอกบ่กล้าบอก
ຮັກບໍ່ກ້າບອກ ໄດ້ແຕ່ເກັບຂັງເອົາໄວ້ພາຍໃນ ກົດໝາຍວາງອອກ ບໍ່ມີຂໍ້ໃດ ເປັນສູ່ທາງໃຈ ບໍ່ຜິດດອກນາ ຫຼົງຮັກເມຍເຂົາ ຄັນເວົ້າກໍຢ້ານຄົນໄດ້ຍິນ ຈຳຕ້ งกลืนกิน ก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
โอ้โหอย่างยานอยู่เนาะ
สิเสียงเพิ่นเสียงบ่ได้
คิดซื่อๆ
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขานอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า
ใครแน่
สวยเจ้าเหตุสร้างถึงเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮับเอา แม้นเจ้าเคยมีผั
ใจเด้อเพิ่นว่า
ว
อ่าฝากต้อนไปทางจำปาสักกันแล้วกันเด้อเนาะ
อาจจะลืมมาหยอกมาย้อนน้องกันเด้อ
อยู่บ้านก็หยอกได้ย้อนได้เนาะ
แมน บอกได้เลยว่ารายการเรามีแต่ความมันความมวลเนาะอ่าผมมีความว่าเศร้า
แม่นแม่นแม่น ปลดปล่อยออกไปความทุกข์ปลดปล่อยออกไปตอนนี้ว่าสิซา
แมน
มันเป็นสารบัญมือเลยบ่
เอาฮอน้ำกันเด้อ ลงหักเมียเขา ขั้นเบ้ากะยานยานไผได้ยิน
ยานเพิ่นได้ยินแล้วเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด
จำต้องกลืนกิน ก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขานอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
อ่าจบไปขอบใจสำหรับเสียงตบมือเนาะ
เช้าตื่นเต้นแล้วบ่เช้าเช้าตื่นเต้นแล้วบ่
เศร้าเนาะอ่ะ
เศร้าแล้ว
ผู้ที่ได้อารมณ์
เจ้า
เออเนาะ
เศร้าแล้วเนาะเอาฝากตอนให้กันแล้วกันเด้อเนาะให้เจมปานีเพิ่นมอบเสียงเพลงให้เนาะสองผลงานเสียงเพลงเนาะ
เจ้า เจ้าส่องเสียงเพลงเจ้า
อ่า
อ่าก็มีทั้งเพลง
อ่าอย่าง
ทำดีบ่มีขา
ทำดีบ่มีค่าเนาะ
ทำดีบ่มีค่าและก็ลงฮักเมียเขานั่นเอง
อ่าแล้วก็ ลงหักเมียเขา
ลงหักเมียเขา
ตามที่ว่าพี่น้องขอมาเนาะฝากตนไปให้กันแล้วกันเด้อเนาะถ้าหากว่าท่านใดยังบ่ทันได้ถึกอกถึกใจจังซี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหา
อ้าวอ่า
คอมเมนต์มาเนาะตอนนี้ยังทันอยู่เนาะตอนนี้ยังทันอยู่
พวกเราได้อีกเนาะ เจ้าแม่นแล้วผู้ใดคอมเมนต์มาหาก่อน
ยังมีเวลาให้เนาะคอมาเลย
ผู้ใดมา
อ่ะขอโทษขอโทษน้องบางกิกกี้นี่เจมแบบว่าบางตอนคือคือคือมักซี่ไปทางนี้แล้วเลี้ยวไปทางนี้แบบจังซี่
ได้ เป็นจังได
คือตอนลงฮักเมียเขาคือแบบคือแบบบ่มือไปจังซี่นะ
ลงฮักบ่
อ่ะ
บ่บ่คือซี่ไปจังซี่นะหมายไอ้ไอ้บ่เข้าใจบางเรื่องเออคันว่าตีนตีนต้นเงี้ยวก็คือเลี้ยวไปหาสิกะญาติบ่กล้าดอกว่าซั่นญาติ
อันนั้นไม่ใช่
แบบว่าบ่มีบ่ซี่แล้วเฮาซี่ไปซื่อ
ว่าว่าบ่ได้บางทีเรามีใจให้
มีใจ
ๆว่าโอ้อันนั้นเป็น
มีใจกับสาวน้องเพิ่นว่าโอ้ขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางเพิ่นก็อ่า
บทบาท
มักมักหยอกมักเบอร์
บทบาทบทบาทลีลาว่าสิซามันมันมันต้องผสมผสานเนาะเนื้อเพลงเนื้อเพลงแม่นเฮาเฮาต้องแบบว่าแสดงออกมาโอ้แบบนี้แท้สินะ
เจ้าแล้วลิ้นตามเพลงประมาณนี้เนาะ
เนาะ
อ่าที่จริงแล้วเฮาก็ฮู้จักกันมาแล้วเนาะ
แม่แล้วรู้จักกัน
เจ้า
เนาะ
แบบส่วนตัวว่าสิซาส่วนตัวเคยแซดเคยไลน์เคยอีหยังอีหยังกันตลอดตลอดว่าสิซา
แม่นๆ เคยเฮ็ด
เคยบอก
ซุมกัน
เฮ็ดอีหยัง
เคยไปร่วมงานของเพลง
ร่วมงานร่วมงานนำกัน
โอ้แล้วเคยบอกอีหยังละบอกบอกพิเศษคำพิเศษพิเศษเคยบอกกันละบอก
อ่าเคยบอกว่าฮักแพงกัน
โอ้ยา
ฮักแพงกันดีกว่า
โอ้ตกใจเว้ยตกใจแต่ว่ามีเพลงอยู่สุดท้ายใครเด้อเจ้าอันนี้ก็ยอกๆกันเด้อเนาะเพื่อความบันเทิงเนาะเพราะรายการเรามันมีหลายสาระเนาะแบบว่าให้ความสุขอ่าส่งต่อให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลังอ่าโดยเฉพาะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะหลังจากเกิดจากเวียกจากงานมาอ่าฮอดเงินฮอดจานแล้วก็เปิดอ่าส่องของมาริมาเฮาเบิ่งเนาะกะแบบว่าคลายเครียดไปแบบว่าความอิดเมื่อยขับรถขับรางมาก็บรรเทาลงได้
แม่
เป็นการผ่อนคลายเครียดว่าซั่นๆเนาะ
เนาะเอ้าคอมเมนต์มีอย่างบ่
อ่าแล้วก็มี
มีข้อคำตอบอย่างบ่เจ้า
ทางอ้ายเพิ่นขอเพลงอ่าหนุ่มซีไข่อกหักแน่ขอบใจและกับภูมิภาพเสียงขวางอีกเนาะ
อ๋อ ภาพเสียงขวางเนาะ
เจ้าเนาะ
เจ้า
อ่ามีไพ่บอที่ว่าอยากฟังเสียงจากทางอาจารย์ผู้ใหญ่
เพราะเมื่อวานเขาติดหนี้เนาะโอ้ขอโทษเด้อวันนี้ยังฝาก
โอ้ยังติดหนี้
ยังติดหนี้ติดหนี้นะเพลงเนาะ
มือมือมือนี้บ่ให้ติดได้มือนี้ได้
เออใส่บนซาใส่บนซา
เจ้า
เพราะความซ้ำกับเมืองหนาวไม่แหละว่าอ่าขอโทษหลายๆเพราะว่าวันนี้เพิ่นขอมาสี่ห้าเพลงเนาะ
แม่นแล้ว
แต่เวลาหมดก่อนเนาะมื้อนี้มื้อนี้ให้เนาะใส่ใส่ใส่นี่เฮาเฮาบ่มีการติดหนี้เนาะ
แม่นแม่น
เตรียมเด้อ
ติดหนี้ได้แต่ว่าต้องใส่
ใส่ซะมื้อนี้เอา
แม่นติดหนี้ได้แต่ว่าต้องใส่เนาะ
เซินเซินเซินเนาะอ่า
บ่ใส่บ่ได้ดอก
ใจเนาะเจ้าที่อ่าที่ขอกันมาวานนี้เนาะสำหรับ
เอาขอเชิญ
หอบความซ้ำกับเมืองหนาวเนาะจะเป็นบทเพลงของหนุ่มทางเมืองเหนือเนาะบ่เป็นเมืองใต้เลยที่ว่าลงหักผู้สาวเวียงจันทน์เนาะสุดท้ายสาวเวียงจันทน์หล่อตัวเอาเนี่ยเนาะก็เลยหนีกลับบ้านเพื่อหาพ่อหาแม่หนีจากเวียงจันทน์ขึ้นสู่เมืองเหนือเจ็บเจอเอาเลยบ่าวเมืองเหนือถึกสาวหลอกต้มสัญญาหมายมันแต่งงานกันให้มันสุขสมฮักหวานน้ำตาเลยคมเฮือมาลงบ่ทันเทิงฟัง ເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ หนอสาวเวียงจันทน์ ตัดสายสัมพันธ์ไปหักมันคนมาทีหลัง หรือว่าน้องเบื่อ บ่าวเนื้อบ่มีอิหยัง พายเรือบ่ทันเถิงฝั่ง เลยมาพังเสียแล้วนอคน เดินเซ ไปขึ้นรถเมเตสอง เก็บเครื่องเก็บของ ลาน้องลาแม่เนื้อ หอบความเจ็บซ้ำ ขึ้นสู่ศาลาผู้คู ความหักที่เคยเทิดทูน แตกหมุนบ่มี หยังเหลือ หนีจากเวียงจันทน์ขึ้นสู่เมืองหนาว ขอให้หมู่เจ้า หักกันอย่ามีมือเบื่อ ส่วนคนแพ้พ่ายสิขอไปตามทางที่เหลือ ขึ้นสู่ที่ทานเมืองเหนือ หอบใจเลือๆคืนเมืองหาแม่ ใส่นี่เด้อเนาะ ใส่เลยน้องวันนี้เปลี่ยนเพื่อให้น้องเอาได้พักผ่อน เจ้าเนาะหอบความซ้ำกับเมืองหนาวเนาะเป็นผลงานของข้าพเจ้าเองเนาะของเพลงวันนี้อ่าก็ลงไว้ประมาณห้าปีเนาะสำหรับเพลงนี้เนาะเจ้า เดินเซ ไปขึ้นรถเมเตสอง เก็บเครื่องเก็บของลาน้องลาแม่เนื้อ หอบความเจ็บซ้ำขึ้นสู่ศาลาผู้คู ความหักที่เคยเทิดทูน แตกหมุนบ่มี หยังเหลือ หนีจากเวียงจันทน์ขึ้นสู่เมืองหนาว ขอให้หมู่เจ้า หักกันอย่ามีมือเบื่อ ส่วนคนแพ้ พ่ายสิขอไปตามทางที่เหลือคืนถิ่นสถานเมืองเหนือ หอบใจเลือๆคืนเมืองหาแม่
โอ้ยผู้ใดเนาะตัวอายข่อยนี่เนาะ
บ่แม่น
น้ำตาไหลแล้วเด้อ
ຂອບໃຈຂອບໃຈເດີ້
เจ้าเนาะ
ເນາະ ຫອບຄວາມຊ້ຳ ກັບເມືອງ ໜາວ
ขอก่อนแม่นแล้ว
ກໍເປັນ ບົດເພງຊຶ້ງໆເສົ້າໆ ຫວານໆ
น้ำตาเกือบไหลได้
ວ່າ
เจ้า
ເສົ້າໆໆ ບໍ່ຕ້ອງບໍ່ຕ້ອງໄຫຼ ບໍ່ຕ້ອງໄຫຼ
เกือบไหล เกือบไหลแม่นบ่
ຢູ່ຂ້າງໆກໍມີ ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງ ໄຫຼບັດນີ້
ບອກ ໄດ້ເລີຍວ່າ ຜົນງານເພງນີ້ມັນມັນມັນບີບເຖິງຫົວໃຈເນາະ
ເຈົ້າ ເນາະ ແບບ ນ້ອງເຮົາເພິ່ນ
เจ้า
<laughs>
ວ່າເພງນີ້ບີບຫຼາຍວ່າຊັ້ນ ບີບຫົວໃຈຫຼາຍເນາະ ກໍກໍກໍຄືຈະບີບກັບຫຼາຍໆຄົນຢູ່ສຳລັບບົດເພງນີ້ກໍເປັນ ຊີວິດ ຈິງ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນແລ້ວ
ก็
ທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ເຫັນເນາະ ເຫັນ ພາບແລ້ວກໍເຫັນ
เจ้า
ແມ່ນ
ອ່ະສະພາບຕົວຈິງກໍເລີຍວ່າເອົາມາເປັນ ບົດເພງ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຕົວເຮົາດອກ ເພາະວ່າເຮົາມັນມັນມັນເກີນ
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນ
เจ้าเนาะอ่าบางเพลงก็เอาชีวิตจริงไปแต่งเพลงบ่จั่งซี้เนาะ
ແຕ່ວ່າ ກໍ ເຄີຍຜ່ານມາເນາະ
ເຈົ້າ ເນາະ
อ่า หลายๆท่านก็อาจจะรู้ๆกันอยู่นะ ม่วนๆ อ่าสาวเวียงจันทน์ขี้ตั๋วเก่งเพิ่นว่า
ອ່າ ມີຫຍັງອີກ ບໍ່ ອ່ າ
ສະ ບາຍດີ ສິບເອັດ ຄົນເດີ້
ສິບເອັດ
เจ้
ທີ່ເຂົ້າມາ
ຄົນບໍ່ ສາວ ວຽງຈັນຂີ້ຕົວະ ເກັ່ງ
าสบายดี เพิ่นว่าสาวเวียงจันทน์ขี้ตั๋วเก่งแต่แต่ว่าแต่ว่าเราบ่แม่นเราบ่แม่นสาวเวียงจันทน์เนาะ
ສາວ ສາວອໍ ເຮົາ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ແຕ່ວ່າລອງແທນໄດ້ວ່າຊິຊະ
ลองเห็นได้
ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ຈັ່ງນັ້ນເຮົາກໍມາຟັງມາເວົ້າກັນເວົ້າກັນສົນທະນາກັນອີກເນາະ ໄປຟັງສຽງ ເພງຈ້າ ອ່າ ນັກຮ້ອງຝ່າຍຍິງເຮົາກ່ອນ
เจ้า
ອ່ າ
ພິທີກອນ
เจ้าเนาะ ปุ่มภาพเสียงขวางเนาะ
ອ່າໜ້າໃສ ພຸງນະ ເຈົ້າ ເອົາເຊີນ
เอาตามคำขออีกสักก่อน จับไมค์ให้แน่ เอาเนาะก็คำขออีกสักก่อนเด้อเนาะ ปุ่มภาพเสียงขวางพิพิเศษฝากต้นไปทางน้องสาวผู้อยู่ทางพงศาลีก็แล้วกันเด้อเนาะ ขอบใจทุกท่านที่อยู่นำกันเด้อ ขอบใจหลายๆ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงควงงามแท้นาผู้ผาป่าเปกลมพัดแบกโอนเอ็ดสอนแท้นอถิ่นผู้ดอยนกตั้งยอส่งเสียงสำเนียงเสียงบานจอยจอยถึงว่าตัวเจ้าน้อย
ມາມ່ວນນຳ ກັນ
น้องน้อยก็ว่าเสีย
ໂອ້ຍກະ ມ່ວນມື້ນີ້ເດ້ກະມາມ່ວນແລ້ວກະແລ້ວ
อยู่เด่นเสียงควงคือเสียงแคนแล เป็นเสียงแคนถ้อยเทใส่สนาปะสะสนลาวใต้ฟ้าท้องหายเพิ่มหลายสีสันกว่าเก่าทางทำนองคำเว้าเสื่อมหาเหมือนคนคนเดียวภูมิภาคเสียงควงสู่เลือลายในพงพนามีทั้งทันทลาบ่น้ำใสไหลลงลิ้นพื้นถิ่นบอกขาดโอ้เสียงควงแดนเมืองเหนือลายเสือวงยาน้ำใจ ຮັກຊ າດ ໃສ
ຂອບ ໃຈເດີ້ ຫົວໃຈລັວໆມາແລ້ວ ຂອບໃຈ ເດີ້ ກົດໄລກົດແຊ
ສະອາດ ເໝືອນ ດັ່ງ ດວງດາວ ເຂດຊຽງ ຂວາງ ອຸດົມ ຫຼາຍໃສ່ໃຈ ເມືອງຂວາງ ຊັບໃນດິນສົມບູນ ເກື້ອກູນລ້ຽງຄຽງຄູ່ສູ່ຄົນ ຕັ້ງແມ່ນເດັ່ນແລ້ວແລ້ວ ດັ່ງແກ້ວມະນີເລີດລ້ຳ ຍ້ອນປະຊາສັງຄຳ ສູ່ຄຳເມືອງຊຽງຂວາງລາວ ເອົາຝາກຕອນໃຫ້ກັນແລ້ວກັນເດີ້ເນາະ.
ເປັນກຳລັງແຮງໃຈ ໃຫ້ພວກເຮົາເນາະ ຂອບໃຈເດີ້ ເຮີ້ຍ